ปลอกบานหกในไส้ถงมานอนเฝ้ารองเขาเจ้าเด้อปลอกบานเจ็ดในผู้เฒ่ามานอนเฝ้าเฮียนเจ้าเด้อวัวมูมามูนมามหามูนมั่งติชานามิเอาโซ่โซ่โซ่ใส่โย่นะ
ย มักแต่บัตรจี้หรอปะ เออ ไดโย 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 โยโยโยห้วย มีแถมไทยผมด้วย
นี่ละข้อนี้ละนี่มันอีกด้วยนี่นาน
นั่งได้ไป
โอ้ห้องใหญ่สมควรอยู่ด้วยแม่เนาะ
เอา
นอนได้ 3-4 คนมาซะดิแม่
ประทานไปหันทางขวา มาทางขวามือ
สองคนก็ได้สามคนก็ได้นอนสี่คนก็ได้ตัวนี้แม่โอ้ห้องมาตรฐานอยู่ตั้งแต่บ้านนอกลาวก็ได้
เอาว่างไว้หันว่างไว้ ว่างไว้ ว่างไว้
เอออ้าวหันหน้าไปทางทิศใต้
เอาผ้าเขามานี่
แต่ภาษาอังกฤษไปว่า
ผ้าเขามานี่
ได้เบิดละ ว่าแต่อย่าหันไปทางทิศตะวันตก
บ่แม่นภาษาอังกฤษ
เออบ่ได้แล้วบ่รู้เรื่องแล้วมืดเติบแล้ว
ก็มาแล้วมาแล้วยกกัน
ทิศใต้
มาแล้วผมมาพี่
<laughs> เออ เอาใช้ภาษาใบเอาแล้ว
ผม เอาเลยนะผม
เอาใส่ ใส่ขันหาบัดไหว้พระสักวัน
ทักทายกันย้ำเหมือนเศร้าเสื้อแล้วเห็นกันก็ได้
ขันหามาไหว้พระสักวัน
เอาผู้ใดถือขันหา
เอาขันหามาดูเดี๋ยวที่เขาแตงไว้ เบื้องในมองห้องพาเบิ่งดู
เอา
ขันหาไปมีผู้ถือขันหา
แตงไว้เบิดแล้วล่ะ
แล้วอ้อย
ยางอ้อมสามรอบมันก็เลืมแล้วเนาะ
เอาไป
เออ
เจ้าอ้อยบอกนั่งลงบัดนี้นะนั่งลงจ้า
เออวันนี้พอดี <coughs> ผ้าไหวพระ
เอาไป
นั่งได้วัน
ดอกไม้หาคู่เทียนหาคู่นั่นละ
นั่นไปใช่คุณคุณเขาดอกเอาไปหัน
นั่นใครบุญคุณ ลูกหลานเขาก็บ่รู้
ดอกไม้หาคู่เทียนหา
เอออาจอยู่ทั้งนอกพุ่นละ
อยู่ข้างนอกนะ
แปลงไว้แล้ว
จำได้อยู่สิบหนาว
โอ้
เราเทียนมาแล้วนั่นอันนึงว่าน่ะข้างมันแต่งน่ะ
เราผู้ใหญ่เราก็นั่งยากเนาะมักธิดาฝรั่งหลานเขยก็ได้ <laughs> เยี่ยมอย่างเดียว เออ แตงไว้บัดมาผัดจิเลื่อมจับตัวอยู่ใกล้ๆนี่ละแตงไว้ก็ได้ดอกเทียนหาคู่ดอกไม้หาคู่เขาเกินขันหาท่อนละ
ตำแหน่งก็ได้
เออ
กำกับได้ยังเนาะ
ขนาดหลายคนหลายความคิดอยู่ดิ
แย่งหอดขอได้บ้านบ่ไว้เลย
บ่อยู่ใกล้ๆนี่ละ
ดอกไม้ก็อยู่หันนะพ่ออยู่โกอยู่หัน
เรื่องของก็กลัวอยู่หันละ
ไว้ไว้เทียนเราเตรียมมาเบิดแล้วเรียกเขา
ผมเอามาจากหน้าใต้หน้าใต้หน้าใต้
เอาตอนนี้โสเลกันสักวันเพราะว่าล้อขันหาพอพามา เรากับเมียก็ลาอยากนอนนั่นล่ะ
ใจเย็นๆ
ก่อนสินอนซะก่อนเลยที่ เฮาอยู่ในศาสนาพุทธก็ต้องเฮ็ดอิหยังต่างๆก็ต้อง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เข้าสู่พิธีคือมีการไหว้พระ
นั่นเอาใส่
ไหว้พระช่วงนี้บ่ได้รับศีลดอกเพราะว่ามีแต่พระพุทธรูปเอาช่วงไหว้พระรับศีลกับช่วง ถวายภัตตาหารเพลพุ่นละ
ใส่ดอก
<laughs> บัดนี้พอพราหมณ์เพิ่นสิพาทำพิธี สะก่อนก่อนที่มีพิธีทั้งพราหมณ์เกิดขึ้น
เอาไหว้พระสักวัน
ไหว้พระสักวันเด้อเจ้าบ้านอ้อย ถือไว้หั่นละ เอาเฮาถือไว้ก็ได้อ้อยบ่เพียง
ถือไว้แต่น่ะพ่อใหญ่เพิ่นสิบอกดอกถึงเวลาบอกว่า
อิมินา
สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตัง
สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ไหว้พระเลยเฮ็ดจังไดวะ
ก็พ่อใหญ่มาทางไกลทางไกลพาลูกพาหลานมา
นอน
ก็จะเมียสิลาก็สิพักผ่อนให้นอนพักผ่อนกันตัวบ้านนี้
แม่นแล้วท้องห้องอยู่ว่าหั่น ห้องออกจอซ้ำแม่อุกพุ่นน่ะ
นอนให้พ่อใหญ่นอนพักผ่อนซะ
แม่น พักผ่อนตะก่อนตัว
เนาะ เอาไว้เขาพระพุทธเจ้า
แม่นอยู่ให้เพิ่นฉันก่อน เพิ่นฉันแล้วเฮาจะค่อยจังว่านั่น
ซุ่มสร้างซุ่มสร้าง
พุทธัสสะปูเชมะ ทุติยัมปิอิมังสุปะสัมปนังสาลีนังโภชนังพุทธคังวรังพุทธัสสะปูเชมะ ตติยัมปิอิมังสุปะสัมปนังสาลีนังโภชนังพุทธคังวรังพุทธัสสะปูเชมะ
พระเพิ่นสิมานั่งนี่ติ
พุ่น
ยันพุ่นติ
ห้องนั่น
โอ้
อันนี้ห้องนอน ห้องพักผ่อนของพ่อใหญ่พาม ห้องพระอยู่ทั้งพุ่น
เอาให้พามนอนก่อนเนาะ
นอนก่อนตัวพ่อใหญ่เอ้ยมาแต่ไกลแต่นั่นป้าลูกป้าหลานยางเมียก็นอนพักผ่อนซะก่อน
นอนก็
มึงก็ลืมกระลาดเนาะ
นอนกระตุ้มผ้าสลงนั่นล่ะ <laughs> ลูกหลานนี่สิห่วงขวัญไข่หำเบี่ยงมองมองบ่ไหวเด้อพาม
ขอผัวเลย
เจ้าว่ามันเป็นแต่ว่าเป็นแต่ว่า
โทรศัพท์เจ้า
ว่ามาแต่ไกลคือได้
บ่แม่นจิกโทรมาติ
ว่ามาแต่ไกลซื่อ
ว่าแม่นหยังล่ะคือซ้ำเธอเลยซั่นล่ะนี่ <laughs> ว้ายพ่อพามพ่อแม่
แต่ก็เลย
โอ้โห
โอ้ยไก่โจไก่จน ว่าแม่นไก่เสี้ยน
จะรับมัน
แจ้ง
อยู่นี่มีแต่ไก่แจ้
โอ้แจ้งแล้ว
ว่ามันแจ้งก็จนจะเว้นเงียตานั่นน่ะ
ลูกหลานสิถามนี่ว่า
เด้อ น้ำล้างหน้าก็เด้อนั่นล่ะ เออ เออ ใส่กันได้ เออ ใส่เลยบ่ยอมดอก เรามีผ้าเช็ดตัวอยู่ดอก พ่อใหญ่พามเราเตรียมพร้อมอยู่ เราล้างมันแต่เช้าละเทื่อนึง เราล้างอีกซื่อดอก บอกว่าอย่านอนซ้ำเช้าวะ
โอ้ พ่อใหญ่มาแต่ไกลนอนคือนอนดีแต่เหรอ นอนคืนนี้ฝันดีบ่เนาะพ่อใหญ่เอ้ย นอนในบ้านหลังใหม่
พ่อพามเอ้ย
เออ พ่อพามเอ้ย นอนฝันดีบ่
เขาฝันดีเด้เพิ่นมาสิ
ฝันดีบ่ว่าติ
นั่น เพิ่นว่าต้องฝัน
สิได้เลขรางวัลที่หนึ่งบ่ว่าติ
ว้าย
ได้รางวัลที่หนึ่งว่าติ บ้า
เออ
ฝันจังซี่สิเป็นแท้จังใด
ก็แก้วตัว
ฝันว่าจังใดบัดนี้
ฝันว่าจังใด
นอนหลับไปมีแฮงเจ้า ฝันยาวๆ จนฮอดตื่น
ห่วย
ฝันว่าเงินหลั่งบึนๆ มาเข้าอังออก
โอ้
สาธุ ฝันว่าได้รถ 10 ล้อ รถทัวร์ใหญ่บริการ ฝันว่ามีโรงทานอยู่ข้างเฮียนสั่งฝันพ่อ ฝันว่า ธ.ก.ส. เขามาใช้หนี้ให้ เงินไทยเขายกเลิก เอิกกะเลิกไก่บักโจน คันยามเช้าได้ตื่นนอน ฝันจังซี่สิเป็นแท้จังใดน้อง
โอ้
ดีติ
มันดีนะครับ
โอ้ ดีเพิ่นเอาเพิ่นว่าเนาะ
ดีแล้ว
นี่ล่ะเนาะ เพิ่นว่าเก้าเสียม 10 เสียมบ่เท่าเสียมใบแขม เก้าแหลม 10 แหลมบ่เท่าแหลมใบเข่า เพิ่นว่าเนาะ เก้าเฮ้า 10 เฮ้าบ่เท่าเฮ้าเดือนยี่เดือนเกียง คันเก้าเสียง 10 เสียงก็บ่เท่าเสียงแมงง่วง เก้าบ่วง 10 บ่วงบ่เท่าบ่วงบาทช้างใหญ่เอราวัณ คันเก้าฝัน 10 ฝันก็บ่เท่าฝันคืนนี้เนาะพ่อเนาะ ฝันคืนนี้เพิ่นว่าฝันดีมีลาภเนาะ ฝันว่าได้หาบเงินหาบทอง หาบข้าวหาบของลังขึ้นมาเต็มบ้านอังเฮียนนี่เนาะ โอ้ นี่ล่ะเนาะ เพิ่นว่านอนหลับได้เงินพัน นอนฝันได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายบ่มาพาน มารฮ้ายบ่มาใกล้ ของจังไรบ่มาพา โรคาพยาธิฮ้ายกายเวรหลีกหนี ให้พ่อบ้านหลังนี้ แล้วก็แม่บ้านหลังนี้เด้อ จงประสบแต่ความสุขความเจริญเด้ออีพ่ออีแม่เด้อ คันคิดเงินให้ได้เงินเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ คันคิดทองให้ได้ทองเด้อ ให้เจริญเจริญเด้อ สา
ธุ
ฝ่ายผูกแขนมา บาด
ฝ่ายผูกแขน ฝ่ายผูกแขน เออ อายุพุ่นละ บ่ยากดอก เออ
มา เออ เออ